มาครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการลง trial สูตรแบบเขาเรียกเป็นสูตรอัปเกรดสูตรแบบสูตร AFK เลยนะครับผมสูตรนี้คือสามารถไปทำ macro AFK ได้เลยนะครับไม่ว่าจะในมูมูหรือจะใช้โปรแกรมแบบบันทึกเมาส์อะไรก็แล้วแต่ คือผมใช้สูตรเนี้ย AFK จนได้ เอสเดธ มาแล้วนะครับผมไป เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงเล่นแบบไหนนะครับคือสูตรนี้มันจะชิลมากเล่นง่ายมากจน AFK ได้คือง่ายจัดเราจะมีอุนคิโอล่า1ตัวนะครับเวล80 skill tree เนี่ยเราจะเล่นเป็นสาย damage นะครับเป็น critical นะครับแต่คือเอาจริงๆอาจจะไม่ได้จำเป็นหลักๆคือเวล80แล้วก็มีติด trait Bloodlust นะครับผม trait นี้ก็จะมีข้อดีตรงที่มันบวก damage 10บวกระยะ10แล้วก็มีเก็บ stack เพิ่ม damage อีก 10% นะครับรวมแล้วเป็น 20% คือตึงเลยปิ๊บเปรี้ยตัวต่อมาตัวตัดโล่นะครับโซโลนะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยครับสุ่มมาใช้ได้เลย ตัวต่อไปตัวเงินนะครับเป็น buff ไมดัสนะครับ stat money นะครับ triple S นะครับผมตัวนี้ก็ stat triple S หมดเลยนะครับคือจริงๆ stat triple S ถ้าเป็นพวกตัว EVO ผมว่ามันทำง่ายแต่ถ้าเป็นตัวเงินอาจจะต้องสุ่มหาอย่างเดียวซึ่งมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ที่สุ่ม stat เรามันเยอะอยู่แล้วไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเล่นแบบเหมือนตอนที่ผม AFK เลยนะ สูตรแบบตอนผม AFK เลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ดูแล้วก็จดแล้วก็เดี๋ยวไปทำตามกันได้เลยนะครับก็ไปทำไป ถามว่าแล้ววิธี AFK ผมทำยังไงนะครับผมเปิดเกมในมูมูครับแล้วผมก็บันทึกการเล่นนะครับผมคือใช้ macro ของมูมูนั่นแหละโอเคก่อนอื่นซูมจอออกมานะครับผมแล้วก็ผมจะเดินมาตรงนี้นะครับเดินมาตรงนี้ประมาณแถวเนี้ยให้มันเห็นช่องข้างบนนะครับแล้วก็มีเนี่ยหิน1ก้อน2ก้อน3ก้อนครบนะครับช่องข้างบนด้วยเรียบร้อย เปิดคูณ3ทีเนี้ยผมก็จะวางตัวนี้ผมจะวางตัวเงินข้างล่างนะครับเพราะว่า จะได้ไม่มีปัญหาตอนเวลาการ์ดมันขึ้นนะครับ ไม่งั้นการ์ด ตอนการ์ดมันขึ้นเดี๋ยวจะมีปัญหาวางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว macro มันจะรวน เพราะฉะนั้นผมจะวางข้างล่างเพื่อหลบการ์ดนะครับผม ส่วนตัวอื่นผมวางปกติเลยมีแค่ตัวเงินที่ต้องวางหลบนิดนึงนะ wave 1ก็จะไม่มีอะไรนะครับ wave 2เราจะวางได้2ตัวนะครับผมจะวางไป2ตัว เรียบร้อย แล้วทีนี้เดี๋ยว wave 3เนี่ยเราจะเล่นไม่เหมือนตอนโบลี่เนาะปรับนิดหน่อยครับ เพราะด้วยความนี้เป็นอุนคิวล่า wave 3เราวางอุนคิวล่า1ตัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอวางเงินครับ แล้วทีนี้ก็ wave 4เราจะวางอุนคิวล่าตรงนี้เพิ่ม1ตัวเนี่ยวางไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมันจะกดการ์ดตอน wave 4นี่กด1ใบครับจากนั้นวางอุนคิวล่าอีก1ตัวครับด้านล่างครับนี่ล่างสุดเลยครับแล้วก็อัพตัวเงินครับ คุณผู้ชมจะกดอัพทีละตัวให้มันตันเลยก็ได้หรือจะกดสลับไปสลับมาก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ โอเคพอขึ้น wave 5ปุ๊บอัพอุนคิวล่า1ที3ตัวเลยนะ1ทีนะฮะตัวละที แล้วก็อัพเงินต่อครับ อัพเงินต่อ ผมจะอัพในตรงนี้นะผมจะกดตัวแล้วอัพเอานะครับผมจะไม่กด Unit Manager นะ อาจจะแปลกนิดนึงคือผมไม่กด Unit Manager นะ โอเคพอ wave 6ครับอัพอุนคิโอล่าขั้น2ครับทั้ง3ตัวเลยนะ แล้วก็วิธีการอัพเนี่ยให้เราเรียงลำดับคือตรงกลาง1ด้านขวาเป็นตัวที่2ด้านซ้ายเป็นตัวที่3นะครับให้เรียงลำดับแบบนี้ไปเลยนะครับตอนวางก็วางแบบนี้ตอนอัพก็อัพแบบนี้นะครับผม ไปผมพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีแบบ วันนี้ผมเหนื่อยแล้ว live stream โคตรยาวอ่านคลิปต่ออีก โอเค wave 7ก็ไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรครับก็ปล่อยไว้แค่นั้นก่อนอัพตัวเงินอย่างเดียวอัพเอาให้ตันให้หมด โอเค wave 8ตัวเงินตันหมดแล้วเลือกการ์ด1ใบครับจากนั้นครับอัพอุนคิโอล่าครับอัพเกรด3ครับ3ตัวเลยครับ โบ๊ะเรียบร้อยตัวเงินตันหมดแล้ว หมดไหมหมดแล้วโอเค จากนั้นครับวางอุนคิโอล่าหลังจากที่เราอัพอุนคิโอล่า3ขั้น3ตันเอ้ย หลังจากที่เราอัพอุนคิโอล่าเป็นขั้น3 3ตัวแล้วนะคุณผู้ชมเราวางอุนคิโอล่าเพิ่มตรงนี้ครับ อัพไปครับขั้น3เหมือนกันแล้วก็ กลับมาอัพอุนคิโอล่าตัวแรกนะครับเป็นขั้น5ครับ แล้วทีนี้เราก็ไล่อัพให้มันเป็นขั้น5ให้หมดเลยครับ ค่อยๆอัพไปครับ ไอตัวสุดท้ายนี่อัพที่หลังก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวที่3แล้วตัวเนี้ยตัวที่3แล้วนะเราเปลี่ยนตัวนี้จะเป็นตัวที่4เรามีการเปลี่ยน position นิดหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยอัพตัวนี้ครับ โอเค ทีนี้พอ wave 10เนี่ยในช่วงเวลานี้แหละว่างๆเนี่ยเราวางโซโลครับ พยายามวางก่อน wave 11นะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอโล่นะครับ เจอตัวโล่แล้วมันจะเหนื่อยนะตัวโล่นะไม่ใช่ตัวโล่ โอเค ตรงนี้ผมจะยังไม่อัพให้มันเป็นขั้นอัปเกรดสุดท้ายนะครับยังไม่อัพให้ตันนะปล่อยไว้ก่อนครับขั้นนี้คือแบบมันตีไวผมชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับ ตอนนี้ก็รอไปครับเลือกการ์ดเลือก buff อย่างเดียว โอเคชิวๆครับชิวๆสบายไป โอเคตอนนี้ก็ประมาณ wave 12อ่ะอัพไป1ตัวครับกด skill เลยนะฮะจะได้ตีแรงๆก็ตัวที่2ด้านขวาเนาะนี่ผมบอก กดไปเลยจะได้ตีแรงๆนี่ก็ตัวที่3อ๋อ กด skill เลยได้ตีแรงๆต่อไปตัวที่4ตัวที่4ก็รอนิดนึงรอตังก่อน เห็นปะคือมันโคตรชิลเลยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่ามันชิลมาก เนี่ยสามารถ AFK ได้เลยนะผมก็ AFK แบบนี้แหละ ก็ลองปรับใช้กันดูเนี่ยแล้วก็กด skill โอ้ ชิลจัด นะเห็นไหม แค่นี้เองเสร็จแล้ว อัพตันหมดแล้วกด skill หมดแล้วใช่ปะ กดหมดยังเช็คดิ โอเคผมไม่ลืมตัวไหนนะเนี่ยเสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแบบเสร็จจริงๆเลยนะ มันไม่มีอะไรแล้ว จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูบอสออกมาแป๊บเดียวตุย คือโหดมากนะครับผม เนี่ยตีโอ้โหดูดิแทบไม่ได้เดินออกจากบ้านอ่ะคือโหดมากจริง คุณเคียวล่านี่คือแบบโอ้โหโคตรอภิมหา แห่งความตรึงแล้วยิ่งแบบได้นั่นมาด้วยนะนี่เราติด stun 30 วินะครับก็ไม่เป็นไรครับ เวลาเรา AFK เราก็เผื่อเวลาไว้สักนาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันกรณีติด stun แล้วมันเคลียร์บอสช้า คือถ้ามันไม่ติด stun เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ5นาทีของผมนะประมาณ5นาที5นาที10 5นาที10วิอะไรอย่างเงี้ยแถวๆนี้แหละบางตาก็4นาที50วิถ้ามันไม่โดน stun เลยแต่ถ้าโดน stun ก็จะอยู่5นาที10วิ20วิ เราก็เผื่อไปเลยตาหนึ่งแม่ง6นาที7นาทีเผื่อไปเลยครับ คือมันผ่านอยู่แล้ว นะถ้าคุณตามนี้ก็ยังไงก็ผ่านเนี่ยบอสจะแตกละ ทั้งที่ตัวนี้ยังโดน stun อยู่นะคุณผู้ชมดูเดี๋ยว เห็นปะ ทุกการวางของผมอะผมคิดมาหมดแล้วผมวางมาหมดแล้วคิดมาหมดแล้วคำนวณมาหมดแล้วนะฮะ คือแบบเนี่ย เป็นไง เฟี้ยวๆคลิปสั้นๆง่ายๆ easy เรียบร้อยเห็นไหม คิว เป็นไง อันนี้6นาทีเนี่ยบางทีมันโดนตันไง โดนตันมันก็เลยช้าหน่อยอะไรก็ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็คุณผู้ชม เผื่อไว้ครับ บันทึก macro สัก7นาทีเผื่อไว้ เพราะกรณีเผื่อโดน stun อะไรอย่างเงี้ยมันจะนานขึ้น เราไม่ใช่แบบเล่น5นาทีจบแล้วก็กด replay ไปเลยอย่างนั้นไม่เอานะไม่เอานะผมบอกก่อนว่าไม่เอานะเนี่ยไอช่วงตรงเนี้ย ไอช่วงที่ขึ้นหน้าแรกเมื่อกี้ให้เรารอทิ้งไว้เลย จน macro มันครบ7นาทีอ่ะแล้วเราก็กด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 รัวๆเพื่อให้มันมาหน้านี้แล้วค่อยกด replay เข้าใจปะ เข้าใจนะ เนี่ยก็เป็นสูตร AFK นะครับผม ชิวๆฮะ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับคลิปสั้นๆแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย